สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็เอาขนมปังมาให้เต่านะคะ เขาบอกว่ามีเต่าเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเอาให้เต่าดูนะคะว่ามันจะมาไหม เขาบอกว่ามีเยอะนะคะ เต่าที่นี่อ่ะ คำดาว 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 ไหนติดที่คำดาว มีเด็กมาด้วยมันก็อาจจะเสียงดังนะคะ ดูสิ คำดาวโกโก้ไม่ไม่ซื้อฟันซื้อฟันไหลไหลซื้อฟันคออีแล้วคอเตอร์เตอร์ไหลไหลซื้อฟันไหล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 เตอร์เตอร์ไหลชื่อฟัน มีไหมอะเจนหยงเทคคำดาวล่ะ ไหลล่ะสแกวัตมูมีไหมไหลมีไหมไม่รู้อุ้ยวันนี้ลมเย็นมากเลยค่ะ เย็นเย็นไหลไหลล่ะสแกฮามี่ไหล
Mommy,
ลูกบ้านนี้ชอบกลัวนะคะ กลัวแบบว่ากลัวนู่นกลัวเนี่ย
he one
ชื่อละอะไรก็กลัวไปหมด
my guy.
อ่ะ
No, I just said
ใครอ่ะเอ้า <laughs> มีไหมอ่ะ เขาบอกว่ามีเนาะเราก็เอามาให้
See the
เตรียมเตรียมอีเตียน
almost fall.
กลัวมากเลยเด็กนี่ปุยาวเกินนี่ปุยาวเกินหันโตเลยนี่ขั้นไหลได้เอไส้ละตอนนี้ก็ไหลไหนอะเต่ายังไม่เห็นเลยอะเขาบอกว่ามีเต่า เราก็มาดูเต่า
Okay.
เว้ย
Mommy and Dada Shishi.
นะกูก็
<laughs> Me.
จีก่อนก่อนค่ะ ลูกนี้โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้อยู่ฟิชอยู่สิเห็นไหมเห็นไหมโอ้ปลาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โหดูสิปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตก
I
ปลากันนะคะ ทุกคน
that.
เดี๋ยวเราจะหาเบ็ดก่อนนะคะ เขาบอกว่าปลาเยอะมากตรงนี้ ดูสิดูมันตอดขนมปัง
Mommy, hand out big, big, big over there.
ซื้อแม้ซื้อแม้โอ้น่ะน่ะดูสิโอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โหตอดขนมปังใหญ่เลยดูสิ <laughs> ดูสิโอ้โหปลาอะไรเนี่ยตอดใหญ่เลยค่ะ
Mommy,
เดี๋ยวเราจะมาหาตกกันนะ
Dada, hand out Dada down
ซื้อล่ะ you see you fit fit it fit it กันเต้าไหมไม่แม่เตรียมเตรียมลูกดูสินะอีเจ้าหันโตสรุปว่าเรามาหาเต่าหรือมาหาปลา
Hand out the
ไม่ไหน ซื้อมา
No, just only fishes eating.
ฟิตออนนี่เหรอไม่อยู่เตอร์เตอร์เหรอ <laughs>
We are going to eat bread.
โอ้นี่ไง เมนี่เหรอ บิ๊กไหม ว้ายเต็มๆเหรอลูก
Bao.
นี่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 
Go, I kind of step on something.
นะ
I told the crazy north south.
มีเสียงเด็กๆ
Brother, give me the bread. Give me the bread.
กิฟโกโก้วัน
I want something. I want one.
Brother, give me one.
แบ่งกันลูกแบ่งกัน
Give me one. Yeah, one left only now.
Oh, there's one left.
ใกล้ๆเรา มันไม่กล้ากินค่ะ
Only one now.
No, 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 no.
นี่ไงอันนี้วันล่ะพี่นี่แล้วอ่ะ
That's too bad.
โอเคกิฟแบบนี้
Okay.
เอายูกิฟล่ะ
Oh, I see the fish.
ดูสิ คิดว่ามีเต่าไม่มีเนาะ
Mommy,
แต่เขาบอกว่าเต่ามันเยอะไง มาแล้วไม่มีเต่า
mommy,
It's getting wet.
ค่ะแต่ก็มีปลา
mommy.
yes
Why go up?
โอเค go up ล่ะ go up โอ้ very big very big อ่ะ โอ้ดูสิ โอ้ย
Hey, what kind of coconut?
ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องมาตกปลานะคะ ไม่มีแล้ว ขนมปังหมดละ แป๊บเดียว ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ดูสิ พระอาทิตย์สวยงาม <laughs> เมฆบังนะคะ สวยงาม มาเดินออกกำลังกายด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดกันฝั่งนู้นน่ะ ไม่รู้จะมีไหมอะ เดินไปดูดีกว่า โอ้โห อันนี้พาเด็กๆมาทัวร์
Hello.
<laughs> เด็กๆชอบค่ะ ไม่กลับบ้านเลย บอกว่าไม่ยอมกลับ ดูสิคะ เราเจอตัวเงินตัวทองนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่มากเลย เห็นเขาลอยคออยู่แบบตั้งนานแล้วนะคะ ยังไม่ออกมาเลย โอ๊ย กล้องสั่น มือไม้สั่น
Save the bread and
ดูสิคะ จันยองคอติตีคำติตีคำเฮีย ดูนะคะ หันมา อันนี้เราซูมเข้าไปนะคะ พาเด็กๆมาเดินเล่นยามเย็นค่ะ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
Wow.
เห็นไหม
Looks like it's going back a little.
หลังจากที่แบบว่าเราไม่ได้ออกจากบ้านนานเนาะ ช่วงนี้ก็พากันออกจากบ้าน เอาไปไหนแล้วอะ
Water wind is making him look like he's moving.
นี่ไง พอเราซูม <laughs> เขาก็ลอยคออยู่ตั้งนานแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวขยับกล้องก่อน ดูซิ โอเค เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ยามเย็นนะคะทุกคน มีเห็ดกันไหม มีเห็ดไหมเนาะเนี่ย หาเห็ด หาเห็ด <laughs> ดูสิคะ บรรยากาศดีมาก ลูกชายไม่ยอมกลับบ้านค่ะ พอดีว่าอยู่ตรงนี้แล้วเขาแบบเย็นสบายอะไรประมาณเนี้ย ดูบรรยากาศ ชอบใช่ไหม?